สวัสดีค่ะ วันนี้มาแกะกล่องรีวิวนะคะ เจ้า Maybelline Tattoo Color นะคะ พิมมี 2 สีนี้แล้วก็เจ้า Remake Stick นะคะของ Kose ถ้าคุณอยากทราบว่าอะไรอย่างไรยังไงบ้างนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะมาเริ่มกันที่เจ้า Tattoo Color ของ Maybelline ก่อนเลยนะคะ สีที่พิมมีเนี่ยมีอยู่ 2 สีนะคะ คือสีนี้ที่เป็นสีที่ชื่อว่า Tenacious Teal นะคะ เป็นสีน้ำเงินสวยงาม แล้วก็สีนี้เป็นสีออกแบบสีบรอนซ์นะคะ ชื่อ Bad to the Bronze สีนี้วันนี้พิมก็ ทาอยู่บนเปลือกตาด้วยนะคะ ก็คือว่าเจ้าสองอันนี้เนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็นเหมือน color base นะคะ ให้กับที่บนเปลือกตาก่อน อันนี้พิมจะมาเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นของ Maybelline กระปุกระดับนี้ อันนี้เป็นของ MAC นะคะ อันนี้คือ Painterly Paint Pot ของ MAC ที่พิมซื้อมาก่อนหน้านี้ราคาแพงกว่าหลายขุมเข้าใจว่า แต่ว่าปริมาณบรรจุก็ต่างกันนิดนึงของ MAC เนี่ยจะขนาด 5 กรัมนะคะ อันนี้ก็จะขนาด 4 กรัม แต่ขอโทษเถอะ อันนี้ซื้อมาปีแล้วก็ยังไม่กระดิกไปไหนเลยนะคะ ใช้มาตั้งนานแล้วยังแบบ บุบไปประมาณเท่านี้เองนะคะ อันเจ้า Maybelline พิมก็เลยคิดว่าคงจะใช้ได้นานแสนนานกันนะคะ แล้วคุณภาพจากที่ใช้มาเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะคะ ดูขนาด ประกบปุ๊บเท่ากันนะคะ ตรงขนาดของก้น ความสูงของกระปุกก็ไม่ได้ต่างกันมากมายนะคะ คือเรียกว่าไอ้ตรงช่วงด้านล่างเนี่ยเป็นแก้วทั้งดุ้นเลยว่างั้นเถอะ ไอ้ตรงผลิตภัณฑ์เนี่ยอุดอยู่แค่ตรงช่วงฝาเท่านั้นเองนะคะ เห็นไหม ว่าข้างล่างมันเป็นแบบ แก้วแบบนี้นะคะสำหรับสีสัน Tenacious Teal นะคะ เป็นสีที่สวยมาก พิมชอบสีทำนองนี้มากเลยนะคะ อันนี้เนี่ยสามารถที่จะเอามาใช้ทั้งเป็นเบสนะคะ ที่บนเปลือกตาหรือว่าเอาแปรงที่หัวเล็กๆเนี่ยนะคะมาจิ้มแล้วก็แบบค่อยๆทาให้แบบว่ามันเป็นเขาเรียกเป็นเหมือนอายไลเนอร์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาอายแชโดว์ที่เป็นสีโทนเดียวกันเนี่ยนะคะ กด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 ทับนิดหนึ่งเพื่อเป็นการเซตนะคะ ก็คือเรียกว่าได้ใช้ทั้งเป็น base ทั้งเป็นเหมือนอายแชโดว์แล้วก็เป็นอายไลเนอร์ไปด้วยในตัวเลยนะคะ เดี๋ยวพิมจะ สวอชสีให้ดูเด้อ สีสดใสสวยงามมากนะคะ อันนี้ เห็นไหม งดงามงดงามนะคะสำหรับอีกสีหนึ่งนะคะ Bad to the Bronze อันนี้เป็นเบอร์ 25 จะเป็นออกสีแนวสีบรอนซ์นิดนึงนะคะ เหมือนแบบออกอมน้ำตาลอะไรประมาณอย่างนี้ นะคะ เดี๋ยวป้ายให้ดู ข้างๆกัน เรียกว่าสี Bad to the Bronze จะเป็นสีที่แบบว่าใช้ได้ทุกวันนะคะ คือลง base เสร็จแล้วก็ลงสีอายแชโดว์อันอื่นๆได้พิมพ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสีของ อายแชโดว์ประเภท palette ของ Naked หรือ Nude Truth ของ The Balm อะไรประมาณนี้นะคะ คือจะใช้อันนี้ได้ work มากๆ หรือใครที่ชอบแต่งหน้าสไตล์นูดเนี่ยอันนี้ใช่เลยสำหรับอันนี้คนที่ชอบแต่งหน้าสไตล์เจ็บๆหน่อยนะคะ ก็คือเป็นสีนี้ค่ะจะ work มาก จากที่พิมลองแต่งมานะคะ ก็คือเจ้าอันเนี้ย Tattoo Color Color Tattoo ของ Maybelline เนี่ยมันติดทนนานมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลงหนาเวอร์จนปึกนะคะ มันก็จะไม่ค่อยลงมาเกาะเป็นก้อนในระหว่างวันถึง คือพิมเป็นคนที่มีเปลือกตามันพอสมควรถ้าออกไปข้างนอกเจออากาศร้อนแล้วก็เจอความชื้นเยอะๆเนี่ยก็จะมันลงมานะคะ แต่ก็คืออันนี้เนี่ย ยังลงมากองน้อยกว่าใช้อายไลเนอร์หรือว่าใช้ base ทั่วไปที่ปกติพิมใช้ค่ะ
มาถึง item ที่ 3 นี้ proudly present
มากนะคะ อันนี้คือ Remake Stick นะคะของโคเจหน้าตาเนี่ยคือเหมือนกันกับ ลิปมันเลย <laughs> เปิดจุกออกมานะคะ แล้วก็จะหมุนขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ปั่นปั่นปุ๊บปุ๊บขึ้นมาก็จะเป็นแบบเนื้อแบบออกแนวเจลเจล ใสๆแบบครีมเจลอย่างนั้นนะคะ สิ่งที่เขาทำหน้าที่ของเขาก็คือว่าเขาจะช่วยในการที่จะแบบว่าทำความสะอาดนะคะ เครื่องสำอางอย่างเช่นตรงนี้สมมติว่าพิมพ์ลงตรงนี้เป็นเปลือกตาไปแล้วใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าพิมพ์รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ลงผิดนี่นาแล้วอยากจะลบทิ้งเนี่ยสิ่งที่ทำก็คือว่าเอาเจ้าเนี่ยค่ะป้ายลงไปตรงๆ แล้วค่อยเอา cotton bud หรือว่าเอาทิชชู่นะคะปาดออกแต่ว่าสิ่งที่ชอบทำก็คือว่าพิมจะใช้เป็น cotton bud เนี่ยค่ะ เก็บไอ้เจ้าตัวเนื้อครีมนี้ขึ้นมานะคะ ให้มันติดขึ้นมา เสร็จแล้ว เอาเป็นสีนี้แล้วกันนะ สี Back to the Bronze นี้นะคะ ป้ายลงไปเลยค่ะ ตรงส่วนที่แบบว่าเราลงผิด หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณปัดมาสคาร่าแล้วมาสคาร่ามันขึ้นไปติด บนหลังตาตรงนี้ค่ะ ก็คือสามารถใช้อันนี้ในการเช็ดได้เช่นกัน เห็นไหมว่าตรงด้านบน และพิมพ์ตอนนี้เอาด้านที่เป็น cotton bud เปล่าๆนะคะทำความสะอาดที่เหลือ สะอาดเลยนะคะ คือเรียกว่าช่วยแก้ไขความผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นอายแชโดว์อายไลเนอร์ มาสคาร่านะคะ ได้หมดเลย work มากๆ ตอนแรกตอนพิมพ์ได้มาตอนแรกก็มันใช้ยังไงอะคือแบบว่านั่ง ภาวนาได้นะคะ ว่าเอ๊ะมันทำยังไงพยายาม search ใน YouTube นะคะ ดูว่ามันไม่ยอมโฟกัสพยายาม search ใน YouTube นะคะว่ามีใครเคยเอามารีวิวหรือเอามาสอนใช้ไหมนะก็คือยังไม่เห็นนะคะ ก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ลองดูค่ะอันนี้น่าจะแท่งละสัก250 บาทหรือไงนะคะพี่ว่าคุ้มมากๆเลยเพราะบางทีพอเราแต่งหน้าเสร็จหมดแล้วอะแล้วมันเลอะเฉพาะจุดเนี่ย บางทีเอาไอ้เจ้า cotton bud หรือว่าเอาเป็นเขาเรียก eye makeup remover มาถู มันก็ออกค่ะ แต่บางทีมันเก็บสีข้างล่างอะไรเงี้ยออกหายไปหมดเลยคือแบบแหว่งเป็นรูอะไรแบบนี้มันก็คือเศร้าเล็กน้อยค่ะ แต่ถ้าเป็นอันนี้เนี่ยคือเราสามารถค่อยๆทยอยแบบเขาเรียกอะไรค่อยๆลงทีละแบบทีละ layer เบาๆเบาๆได้นะคะ แล้วค่อยๆเก็บสีที่แบบมันเกินคือที่เราลงเกินเอาไว้เนี่ยออกมาได้ค่ะ โอ้ที่สำคัญคือเขาช่วยถนอมตรงช่วงเปลือกตาด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยพิมก็ลองเอา cotton bud อีกด้านหนึ่งที่แบบว่าไม่ได้ใส่ไอ้เจ้ารีเมคนี่นะคะ แล้วเอามาถูอย่างเงี้ยดูอ่ะโอ้โหถูจนแบบหลังมือเจ็บนะคะ มันก็คือเรียกว่ามันออกเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังทิ้งคราบแล้วที่สำคัญคือมันเจ็บมากเลยลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราถูแบบนี้ที่บนเปลือกตานะคะ จะเจ็บถนัดขนาดไหนนะคะ ก็3ชิ้นนี้นะคะมาจากร้านคุณตุ๊กนะคะ tukstyle.com ขอบคุณมากที่ส่งมาให้พิมพ์ได้ลองใช้นะคะ ถ้าเกิดคุณอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรไปลองสอบถามที่คุณตุ๊กดูได้นะคะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะจบลงเท่านี้แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ